Who's at the door เป็นเกมเกี่ยวกับเราเป็นโรคจิตหลอน <laughs> เหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละ อ่า เราเป็นโรคหลอนใช่ไหม แล้วก็ทีนี้เราก็แบบต้องกินยา แต่ทีเนี้ยอาการหลอนของเราเนี่ยมันหลอนไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอ่ะ ผมเห็นภาพหลอนเรื่อยๆขึ้นทุกวัน โอเค ผมว่าผมได้ยินเสียงคนเคาะประตูแล้วแล้ว ผมได้ยินเสียงภาพหลอนขึ้นทุกวัน ปกติก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ามีสามสิ่งเนี้ยก็ระวังด้วย ถ้าว่าภาพหลอนนั้นมันไม่หาย แล้วก็ภาพหลอนนั้นวิ่งตามผมอยู่ วงเล็บ ถ้ามันจับผมไปเลยผมจะสลบ โอเค ถ้ามันหายไปแล้วผมสามารถรีแลกซ์ได้ โอเค ใครวะ โอ้ย โอเค ก็ผม <laughs> เอาจริงผมก็ไปดูคนเล่นมาแล้วเดี๋ยวเออวันแรกอะไม่เป็นไรหรอก อ่า เนี่ยต่อให้เป็นภาพหลอนเนี่ยแต่จริงเราหลอนไปเอง เขาแค่เป็นคนปกติเห็นไหมเออเขาพยายามให้เรา ประเด็นคือวันถัดไป กูไม่รู้แล้ว แต่จริงๆทุกอย่างก็ปกติแล้วเนาะ เฮ้ยพ่อมึงตายเฮีย สัตว์ ยากอยู่ไหน ผมหลอน โอเค <laughs> ไม่เป็นอะไรเกิดขึ้นแชท <coughs> อ่าไม่เป็นอะไรเกิดขึ้นใช่ทุกอย่างเป็นภาพหลอนแชท <laughs> ไม่ต้องเอาตาใกล้ขนาดนั้นก็ได้พี่ เฮ้ยอะไรวะ บายดีเนาะ โอเคโอเค น่าจะใช่แหละ เฮ้ยพ่อตายเฮียเอ้ยแตกได้ไงวะ กูทำอะไรผิด What the hell อ่าเดี๋ยวชัดแล้วก็ถ้าเราเปิดพลาดเนี่ยเราก็จะกลับไป day one คล้ายๆกับ เอส สิบเอ็ด ป่ะไอเกมที่ว่าแบบหนีจากทางรถไฟอะ ถ้าทำพลาดคือเริ่มใหม่ แต่ตุ๊กตาเราจะไปหาชิ้นส่วนตุ๊กตา Don't look away fuck you mean bro มาห้องเลยแชท ก็ อืมฉันมีความฝันที่อยากจะเป็นคนที่ดังแต่ตอนนี้ <laughs> แป๊บนึงนะแชทผมผมขอเอ่อนั่งทำจิตใจก่อน <laughs> นั่งทำใจก่อน อืม แต่มันมีเขียนว่า don't look away มาครับ มาเขาว่าไงวะ Don't look away don't look away โอเคโอเคโอเคไอ้เหี้ยแม่งออกมาจากห้องน้ำ <laughs> โอเค แม่งมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญอีก ใครก็ไม่รู้ โอ้เปิดได้ด้วย Game of the Year ติดอย่างเดียวคือไม่มีเงาเพราะฉะนั้นก็กดได้นะ The fuck โอเคกูน่าจะรอแล้วแหละ ทำไมเห็นห้องตัวเองวะ ไม่น่าเออทีวีนี่ลองเปิดใหม่ดิ โอเค ไอ้ <laughs> ปล่อยให้คนป่วยอยู่บ้านสักแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอทำไมต้องมาทุก <laughs> ทีวีบ้านพ่อขยับได้ เนี่ยแหละ อ่า ซอยจุลามยอนเอ่อจังคุก กินยาเลย <laughs> หลอนนะอ่านภาษาเกาหลีไม่ออก เจ๊เอ๋มีใครอยู่เปล่าเจ๊เอ๋มีใครอยู่เปล่า เนี่ยแหละอ๋อมีถังขยะด้วย ขยะอย่างมืดเลย <laughs> มีวันหนึ่งเธอก็ได้ ระบายว่าแบบรู้สึกว่าเหมือนมี stalker ตามเธออยู่ทุกคืนเลย ผมก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยเขาอาจจะเป็น stalker ก็ได้ถ้างั้นก็มาอยู่ในห้องน้ำไม่ใช่ดิ <laughs> มาอยู่ในห้องของผมก่อนก็ได้นะบ้านผมอะอยู่ใกล้กับบาร์เลยรู้หรือเปล่า อือฮึ ตอนแรกเธอก็ดูแบบ เอออาเอออาแต่ก็แบบเออยอมรับตกลง เฮ้อ แต่ที่สุดก็ได้เวลาที่ทำให้ฝันของผมเป็นจริง เหมือนเล่นเกมนั้นแหละเกมกล้องวงจรปิดอะไอ ใช่ใช่เอาเอา Observation Duty เกมนั้นก็สนุกดีเล่นกับเพื่อนอะสนุก เอามาช่วยกันดู อืมอ้าวทำไมเรามีแปรงสีฟันสองอันนะ อืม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 เนี่ยดูดีหมอนเกาหลี ที่โต๊ะโน้ตเปลี่ยนฮะอ๋อผมไม่ได้อ๋อถ้าคนไม่บอกเนี่ยผมไม่สังเกตเลยเนี่ย Don't get too close อย่าเข้าใกล้เกินอ่าขอบคุณครับ ขอบคุณที่บอกพวกผมไม่ได้สังเกต กินยาแม่งเลย เพราะว่าไอ้ด่านกอด้ามันจะมีแบบอ่า don't look away ห้ามบอกอ่ะไม่งั้นตัวมันจะขยับอ่ะ <laughs> โอเคกูไม่ชอบเสียงนั้นเท่าไหร่หรอวะ อย่ามานะเว้ยกูมียาอยู่ข้างๆอย่านะเว้ย ไอ้พวกภาพหลอนทั้งหลาย ถ้าเปิดเปิดประตูต้องมีเสียงแล้ววะ อันนี้เสียงประตูปกติปะ อ๋อ รอบนี้มาทุกวัน เป็นไปได้โอ้ Skibidi Toilet <laughs> เออ อืม พ่อมึงตายเฮียเด็กเป็ด ผมว่าผมน่าจะคิดมากไปเอง แล้วก็ตะกี้นายเอไม่ได้สะบัดคำหยาบออกมาเลยอ้าวได้ไงวะ ไอ้ อะตุ๊กตา เออ ทำไมหยิบไม่ได้วะ แสดงไม่ใช่ ใครปิดประตูผมไม่ได้ปิดประตู แชทเรา เราเราน่าจะโดนตุ๊กตาเลยแล้วแหละ ผมไม่ได้ปิดประตูนะ Skibidi Toilet โอ้โห โอ้โห อะไรวะ เอาภาพตรงนี้เปลี่ยนได้ กินก็ไม่ได้เฮ้ย อย่างงี้ชัดผมขออนุญาตหลบในห้องได้ปะ หายใจก่อนหายใจเข้าลึกๆชัด ไปแล้วครับ อืม <laughs> ใช่ต่อยไปจากเฟรดดี้ก็ตาม มันไม่หายวะชัดผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะ ไอเนี้ยมีแน่นอนเราหยิบปุ๊บใช่ไหมแล้วก็มันจะวิ่งมาผม กูไปหันด้วยกูไปหันด้วยกูไปหันด้วย <laughs> เฮ้ยพ่อมึงอะ อืมอืมอืม อย่างไรวะ เหมือนจะมีอะไรอยู่ในตู้แล้วแต่ว่าแบบ ไม่ใช่ตู้ดิ เสียงอะไรวะ มีอะไรสักอย่างอยู่ในหลอดไฟ อ๋อแล้วเปิดปิดไฟได้เหรอ ถ้าผมปิดไฟเดี๋ยวรอเต็มเข้าห้องเลย เฮ้ยเชี่ยแม่งเปิดให้ด้วยไอสัตว์ เอ้ย <laughs> เอ้ย เปลืองไฟเฮ้ย ค่าไฟยังแพงอยู่ไอผี <laughs> เสียงเหี้ยอะไรวะปิดประตู <laughs> กลัวแล้ว แชทมันมีตัวอะไรอยู่ด้านนอกด้วยเห็นหัวปะหัวมันคลิปปิ้งอยู่ <laughs> แชทมันมีตัวอะไรด้วยหัวมันคลิปปิ้งอยู่แชท ชิบหายแล้ว Don't look away พ่อ <laughs> แล้วอยู่หน้าประตูแล้ว เฮ้ย อ่าอาจจะอาจจะ ออกไม่ได้ เบ่งกูโดนขัง โอ้โด เจอกูโดนผีเอาสมาร์ท เฮ้ยได้อยู่ โอเคโอเค ชิบหายแล้วมันหันหลังไม่ได้ มันออกไปได้ ผีเหี้ยผีโรงพยาบาลบ้าเหรอ ปวดร้านด้วยไอ้โลน ไอ้โลนไอ้โลน เฮ้ยพ่อของตาย เฮ้ยถ้าเราตกใจดีเปิดปิดไฟเลย เจอกันพี่ชาย อืมแต่แบบ พอบอกไม่มีน้ำตาผมไม่ได้สังเกตจริงวะ ภาพในทีวีมันไม่มีดิมันเป็นแค่ภาพ สแตติก โอลิ เสียงอะไรวะได้ยินปะทางซ้าย โอเค ลัดดาแลนด์ ไอ้เฮีย แต่ห้องนี้มันคือห้องอะไรเนี่ยถ้าลองคิดสภาพดูเอออ่า ห้องกินข้าวอ่าห้องทำกับข้าวอย่างนี้ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นอันนี้อาจเป็นห้องรับแขก อันเนี้ยมันควรเป็นห้องนอนเว้ยแต่แบบ ไหนเตียงนอนนะ นอนตรงพื้นเหรอ พี่ชายก็ตึงเกิน ทำไมไม่มีเสียงเคาะประตูวะเนี่ย เฮ้ยแม่สัตว์กูว่าแล้วไอ้เฮียเด็กดอก แต่มันไม่ได้กินเราอ่าเพราะฉะนั้นเราก็สบายดี ฮัลโหล น่าจะ ปกติแหละ อืมเปิ เอ๊ ดีใจมากเลยที่เจอคน โอ้ยไม่ชอบเลยว่ะแชท เปิดมาก็เห็นอย่างนี้แล้ว เห็นรอยมืออยู่บนนั้นแล้วเอาเป็นว่าถ้ามันออกมาใช่ไหมผมต้องวิ่งไป โอ้ยเฮียไม่ใช่มีแค่มือเดียวได้แม่งมี เต็มประตูเลยดีกว่า เอาเป็นว่าเราไปกินยาดีกว่า แต่ห้องน้ำมีอะไรหรือเปล่านี่ผี Skibidi Toilet จริงเหรอ เอ้ย น่าจะ จี จี easy แล้วป่ะ ก็คงไม่มีอะไรมาก Day เก้ากูควรหายแล้วดิ อ่าเฮ้ยหายแล้ว นี่มันเงียบแปลกๆเสียงที่ เสียงที่เคยได้ยินก็ไม่เสียงที่เคยได้ยินภาพที่เคยหลอนก็ไม่เห็นอีกแล้ว เชี่ย สว่าง เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เหมือนกัน Let's go เชี่ย ไป อะไรวะโอเค น่าจะ ว่าละเฮีย พอเปิดพอไปด้านหน้าไหมอาจจะเจอตัวอะไร jump scare ด้านหน้าแล้วแม่ก็แบบแล้วแม่ก็ไม่มีเลย หันหลังเลย jump scare อะไรได้ อ๋อโอเคเป็นประตู <laughs> เห็นไหมแชทคิดเองไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก โยเกาหลีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ I love รามยอน เออ
You went outside? That's impossible. Are your symptoms getting worse? You're still taking your medication, right? Please wait just a little longer. I'll come see you soon.
โหกูเจ็บชิบหายเลย จำได้ลางๆว่าแบบโดนฮิตกับโดนทุบกับอะไรทักอย่างอะแต่แบบ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าน่าจะเป็นภาพหลอนนะ ใช่ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นภาพหลอนนะ แม่งโดนทุบดังป้องขนาดนั้นนะ อืม ครั้งนี้ฉันจะฉันจะได้รู้เออใช่ผมจะได้รู้จริงๆหรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับโบริ โอ้เฮียแม่ง No Death Stranding โอเคไปไปไหนครับ พี่ ไปด้านนอกเนาะ ลืมไปว่าเกมนี้กดชิปวิ่งได้ แต่แบบมันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะ โอเค
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน
Excuse me, doctor. Someone, please.
เออด็อกเตอร์ เออใครก็ได้เออ
Ah, you're awake.
เออคุณตื่นแล้วเหรอ
Sooner than expected.
ไวเกินไปนะเนี่ย
Why am I tied up?
อาจจะไปโดนฉันโดนจับอยู่อะโดนจับขังจับขึงอะ
Untie me! Right now!
เอ้ยปล่อยฉันนะ
I can't do that.
ผมทำไม่ได้หรอกนะ
You're about to become
เพราะว่าเธอกำลังจะกลายเป็น
something
อะไรสักอย่างที่
more special.
พิเศษ
Of course, you're already beautiful enough.
แน่นอนเธอก็สวยอยู่แล้วแหละแต่แบบ
Yet beneath the surface,
ภาย ใต้เอ่
I believe a truly perfect form lies hidden.
อเอ่อ อือหือฉันเชื่อว่า ความ perfect อ่ะมันอยู่ด้านใน
You'll become so beautiful, even your reflection won't recognize you.
Don't!
อืม
Don't move. You'll mess up that flawless skin.
อ่า อย่าขยับเยอะ
If you keep moving, you might not turn out as pretty.
โอ้ อืมไอ้เหี้ยกูน่าแบบมี อะไรไม่มี Holy fucking shit ผมไม่หันด้วยซ้ำอ่ะแบบมีตัวเหี้ยอะไรตามมาเสียงขึ้นมาปุ๊บกูวิ่งเลย <laughs> ตับยิงแตก ก็ว่าอยู่ทำไมรอบก่อนแตกอันนี้ก็หกโมงกว่าแล้วหกโมงยี่สิบห้านาที เดี๋ยวนะมันเอาเวลาจากชีวิตจริงเหรอวะเฮ้ยเชี่ยหกโมงยี่สิบห้ามันเอาเวลาจากชีวิตจริงโคตรเจ๋ง <laughs> ผมไม่ต้องดูเวลานอกจอแล้วผมดูเวลาในนี้ก็ได้เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ อ๋ออันนี้เป็นคนที่กินมีผมอยู่ในปากนี่ พ่อมึงไงไอ้เฮียไปนั่งที่อื่นไปสัตว์ ไอ้เฮียแม่งเปเป้ไม่ใช่เปเป้ดิชื่ออะไรสักอย่างไอ้เคอร์มิทเดอะฟอร์เออ อ่า มองด้วยมองด้วย <laughs> ถ้าภาพหลอนไม่หายเราต้องไปกินยานะ อย่าลุกมาก็พอผมขอแค่นั้นแหละผมไม่ขออะไรมากเลยจริงๆไม่ขออะไรเลยไม่ขออะไรเลย thank you คำถามคือทำไมยากูต้องตั้งนี้ด้วยวะ ตั้งไว้ในห้องนอนก็ได้ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเนาะอืมร้อนร้อนนิดหน่อยร้อนนิดหน่อย พ่อมึงไงเฮีย ว้า <laughs> แม่งย้ายที่ได้ด้วยไอ้ศาสตร์ โอเคกินยาเลยแล้วกัน แม่ง อ๋อรอบนี้เป็นชิ้นส่วนตุ๊กตา ผมได้เสียงเด็กร้องไห้ในห้องครัว คำถามคือผมรีบวิ่งไปกินยา <laughs> หรือจะทำแบบตามหนังหนังผีทั่วไปแบบฮะแล้วมันเสียงอะไรได้ มีเด็กกำลังขอความช่วยเหลือเด็กกำลังร้องไห้ในห้องของฉันเนี่ยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะต้องรอดูต่อไป เจ๋ง เสียงอะไรวะ <laughs> เสียงตู้เย็นอีกแล้วอ่ะเฮีย ทำไมวะช่วงนี้รัดดาแรงกำลังกำลังดังเหรอ โหรอบนี้ชั้นบนวะ <laughs> เชื่อได้ยินเสียงเคาะประตูตกใจหมดรอบนี้ชั้นบนอ่ะ ไหนเรามาดูจุดจบที่สองกัน ยาหายบ้าแล้วหมออ๋อ กูไม่ชอบมึงเลยวะ อือฮึโอเค อ๋อเราไม่ได้หนีออกจากนี้เหรอแต่มันอ๋อเป็นเป็นเรื่องราวต่อไปรับทราบ อืม อ่ะ What the fuck
Oh, you're awake, Taku.
อ่าตื่นแล้วเหรอทักกุ
That hair transplant surgery I mentioned earlier,
อ่าไอที่บอ กว่าจะปลุกผมอ่ะอืมฮึ
I just came up with a really ingenious method.
ที่บอกว่าจะ ปลุกผมอ่ะผมเพิ่งคิดวิธี
I'm going to do it myself
ที่ฉลาดมาที่ไหน
for you. Your daughter
เดี๋ยวผม ทำให้
will be delighted to see this too.
อือฮึ ลูกของคุณก็คงน่าจะดีใจมากเลยที่ว่าแบบ
You'll be completely transformed.
ที่จะได้เห็นอะไรแบบเนี้ย อีกไม่นานคุณก็จะเปลี่ยนไป แบบเต็มตัว
Taku, open your eyes.
ถ้ากูเปิดปากได้แล้วเอ้ยเปิดตาได้
The surgery went absolutely perfectly.
แล้ว การผ่าตัดเป็นไปได้อย่างสวยงาม
Now, how about you take a look in the mirror?
ตอน นี้ ก็มองกระจกดู
Even you won't recognize yourself.
อืมบางทีคุณอาจจะจำตัวเองไม่ได้ก็ได้นะเพราะคุณสวยเกินอะป้า อืม เอาเป็นว่าหมอปัญญาอ่อน <laughs> เดี๋ยวเลย อือฮึ เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงเคาะประตูมาจากทางตู้เย็นวะ ปัก ไม่แม่ แล้วแล้วแล้วใครอยู่ด้านหน้านี่ปะ โอเค วันนี้มาแปลกเข้าทางตู้เย็นประตูก็มีไม่เข้า ที่ไม่ได้ไทยเด็ด cannot take it yet อ่าไม่ค่อยชอบเลยวะไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบ เออโอเคปะโอเค เอาแบบระยะไกลที่สุด เอาเฮียชั้นบนเลย ปึ๊บ อ้าว ฟัก มันเป็นเสียงที่อยู่จากด้านหลังนั่นเหรอ เฮ้ยพ่อมึงตายเฮีย อย่ามาด้วยกลัว เช็ดแต่ไม่นึกเลยว่าตรงนั้นจะมีหน้าต่างอะ นึกไปคาดไม่ถึงจริงอะ แต่มันเปิดไม่ได้แล้วนะโอเคโอเค มันเป็นอพาร์ตเมนต์แบบไหนวะมันมีหน้าต่างอ๋อโอเคมันมันก็ควรมีหน้าต่างแหละช่องระบายอากาศนะ บางทีผมอาจจะเห็นภาพหลอนก็ได้แต่เราลองไปออกไปดูอีกรอบหนึ่ง ก็ก็น่าจะเห็นภาพหลอนแหละ ยังอยู่เลยสัก <laughs> กระดึบกระดึบไปยัง อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย โอ้ยเฮียจ้องหน้ากูด้วย แต่ทำไม รอบนี้ถังขยะมันมีอะไรแปะด้วยวะ มีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า <laughs> กูเห็นแล้วเฮีย แชทเห็นอะไรปะ เห็นอะไรปะ <laughs> แม่งพร้อมจะจำสแกร์ไอ้เฮียเราดิ เราตู้เย็นไปก่อน ไม่แน่นะเราอาจจะเป็นคนดีก็ได้แล้วก็แบบเอออันนี้เรากำลังเข้าสู่จิตวิญญาณใครสักคนหนึ่งอยู่ เฮ้ย incense เหรอ ลัทธิเจ็ดเค อะไรวะ ทำไมมีหมอด้วยวะ เชี่ยสักยันต์ <laughs> แชทถ้ามันอยู่หน้าประตูผมว่าผมแตกแน่เลยวะ ถ้าอาการหลอนยังไม่หาย ถ้าก่อนถ้าอาการหลอนหายไปแล้วก็เปิดประตูได้เลย แต่ถ้ายังไม่หาย ก็ไปกินยาซะนะ ได้ อืม ได้อยู่แต่เนี่ย ก็ถือว่าดีถือว่าดี เกมนี้ก็น่ากลัวขี้แตก <laughs> แล้วก็เกมนี้ก็มีแบบเอ่อมีเขาเรียกว่า replayability เอ่อสามารถกลับมาเล่นใหม่ได้ ไม่ใช่แบบเล่นเล่นจบทีนึงปุ๊บแล้วก็ปิดเกมลบทิ้งได้ ยังมีความแบบ ให้ตามเก็บอะไรอย่างเงี้ยแบบ ความลับอะไรนู่นนี่นั่นการ secret นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ ก็โอเคดี เจ๋งว่ะ